เทพธงชัย
ออกมาแล้วค่ะ
กางเกงแดงยังจะอยู่หรือไม่หรือว่ากางเกงแดงจะไปเจ้ากายเป็นกางเกงกางเกงเขียวกางเกงน้ำเงินยังไม่รู้ครับแต่เที่ยวแรกเที่ยวแรกเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทองคำเทพชโลธรนำไปแล้วคว้าไปแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้ดูที่ว่าเทพธงชัยต่อต่ออุดจะทำได้ไหมจะทำได้หรือไม่ได้ในเมื่อในเมื่ออร่อยเต็มที่เต็มที่หมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเล
เอาละเว้ยกระจุยกระจายกระเจิดกระเจิงเที่ยวนี้ต่างคนต่างใส่กันมาเต็มพิกัดอันกันมาเต็มที่ไม่มีใครยอมใครเลยต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างบี้ใบต่อไปไปต่อไปมึงทีกูทีมึงทีกูทีเทพต้องใช้สอนทองอุทาสาเสียทีมึงเที่ยวเที่ยวนี้ทำได้แม่เจ้าแม่ทองคำเจริญทองกอดคอกอดคอจะแซงได้หรือไม่ได้
ย
จะแสงได้ไม่ได้มาดูกันให้ดีเที่ยวนี้เทพธงชัยสอทออู้กางเกงแดงบุญไม่เลยวิ่งตีจี้ตีจี้กอดคอทำท่าจะแสงเจ้าแม่ทองคำเทพชโลธรจะหนีแล้ว
เอาแล้วครับร้อยสิบห้าเมตรสุดท้ายฉีกความมันฉีกความมันครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีเท ธงชัยเทพธงชัยไล่บนไล่พี่ไล่กันที่เจอกันใครไม่เจอเจอเจ้าแม่เจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทองคำภัยแรงจากนี้จะดีรอดปลอดภัยเมื่อถอนตะลุนถอนตะลุนไม่ยอมไม่ยอมบอกว่าไล่บนไล่พี่ไล่กันยี่ไล่กันยี่ไล่กันยี่เจ้าแม่นี้เจ้าแม่นี้สอทอบี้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 เข้า
บี้บี้ เดินไทย
ใช่
<laughs>